สองดอกค่ะโอ้ยใหญ่คักโอ้ยเราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบทสวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เด้อจะพาพี่น้องมารอหาเห็ดเบิ่งค่ะสิมีบ่น้อฝนกับบ่ตกค่ะแรงหลายไปค่ะไปย่างหาเห็ดกันค่ะเพื่อมันสิมาเด็ดพ่อกับเขาวแรงบ่เก็บเห็ดลงฤดูค่ะพี่น้องอุ้ยเห็ดลงฤดูค่ะดอกเห็ดนี่ค่ะดอกกำลังงามเลยค่ะนี่ค่ะเห็ดแรงฝนบ่ตกค่ะนี่ดอกหนึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะเห็ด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 อืมในกระตาก็ได้หลายดอกอยู่เด้ค่ะยางมาผ่อดอกเห็ดค่ะพี่น้องไก่เตะปิ่นขวมปิ่นไงเบิดแต่เบิ่งห้อยไก่เคียเนี่ยดอกนึงเดี๋ยวหลอดตีนไก่นี่มองนี่นี่ดอกหนึ่งผุนดอกหนึ่งมาทางนี้อีกดอกหนึ่งสามดอกเลยค่ะพี่น้องสามดอกค่ะหนึ่งดอกเดี๋ยวดอกนี้ก่อนอืมเห็ดหลงเห็ดหลงฤดูนี่ดอกหนึ่ง นั่น ตะกร้าโป่งเอาเหาะแล้วเด้ นี่ก็มีค่ะ ดอกหนึ่ง สองดอก นี่กำลังขึ้นก็มี หนึ่ง ดอกหนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้สามดอกค่ะ สามดอกสามดอก เห็นอยู่ตรงนี้แวบๆอีกดอกหนึ่งว่าแมนเด้ เห็นบ่นั่น แมนอีหลี พออีกสามดอกค่ะ สามดอก นี่อีกดอกหนึ่ง เบิ่งกระต่ายอีกด้วยนั่นน่ะ <laughs> สองดอกค่ะโอ้ย ใหญ่คัก โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง ปาดโถ่ คัก เห็นนี่ตรงนี้แวบๆเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง อืม หมานอยู่เด้อค่ะ ย่างมาบักไก่รีบกลัวสิพอแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย สามดอก สามดอก อุ้ยสี่ดอกมันตัวนี่ ดอกหนึ่ง ดอกนี่เปื่อย ออกแต่ข้าวได้บุ เห็นตรงนี้อีกดอกนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มึงเนี่ยเห็ดอยากออกอยู่แต่ มันแหลงหลายมันกันเบิดค่ะ น้อย อีกจุ่มนึง เห็ดอยากออก ออกบ่ได้ ตะเว้นก็ค่อยลงแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเห็ด ได้หม้อแกงอยู่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพอได้มีกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ